จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือ 555 ปีของเมืองนครราชสีมาครับสวัสดีครับ ผมนายสุพจน์บากระโทกครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ มหาวีระวงศ์ครับ ก่อนอื่นต้องเล่าถึงประวัติของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ครับคือ ท่านสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับ หรือท่านอ้วนติโสนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ท่านเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นสมเด็จหกแผ่นดินครับ แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะครับคือวัดสุทธจินดาครับ แล้วก็ท่านเป็นผู้รวบรวม โบราณวัตถุนะครับศิลปะวัตถุแล้วก็มอบให้กับกรมศิลปากรนะครับ กรมศิลปากรก็จึงจัดตั้งอาคารหนึ่งหลังก็คือหลังนี้นะครับ ทรงไทยประยุกต์นะครับ เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการเมื่อ วันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 และตั้งชื่อเพื่อถวายเกียรติแก่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ว่า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ มหาวีระวงศ์ครับ สำหรับการเข้าชมนะครับ ชาวไทย 10 บาทครับ ชาวต่างชาติ 50 บาท นักเรียนนักศึกษาชมฟรีครับ ผู้สูงอายุชมฟรีครับ สำหรับการจัดแสดงนะครับ จัดแสดงตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ไปจนถึงสมัย รัตนโกสินทร์นะครับ ในจังหวัดนครราชสีมาเราก็ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีนะครับ การได้มาของโบราณวัตถุก็คือส่วนหนึ่งก็ได้จากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ส่วนหนึ่งก็ได้จากการขุดค้น ขุดแต่งโบราณสถานในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียง ครับ ก็การจัดแสดงก็ได้ตามลำดับอายุสมัยครับ มีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นสมัยประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ได้มาถึง ลพบุรีอยุธยา แล้วก็รัตนโกสินทร์ครับ ก็ต้องเล่าเรื่อง สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือสมัยที่มนุษย์ยังไม่มีตัวอักษรใช้นะครับ พอหลังจากมีตัวอักษรใช้เสร็จสรรพปุ๊บก็ไล่ตามลำดับอายุสมัยไปจนถึงสมัยประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์ในจังหวัดนครราชสีมาก็แบ่งเป็น เริ่มต้นก่อนประวัติศาสตร์ก็คืออาณาจักรทวารวดีครับ ทวารวดีเราก็ ศูนย์กลางของนครราชสีมาก็คือที่เมืองเสมาครับ จะพบอาณาจักรที่ อลังการเรียกว่าอาณาจักรทวารวดีครับ จะพบพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับที่เมืองเสมา คือพระนอนองค์ใหญ่นะครับอยู่ที่เมืองเสมา แล้วดั้งเดิมคือเมืองเก่าของนครราชสีมาเราจะอยู่ที่อำเภอสูงเนินก็คือเมืองเสมา ต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับโปรดให้มีการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จึงมา ได้สร้างเมืองที่โคราชในปัจจุบันนะครับ ก็ตั้งชื่อว่า เมืองนครราชสีมาครับ